เพื่อนๆ เรามาพูดคุยถึงเรื่องผลประโยชน์ร่วมกันกับการทำคลิปทำโพสต์ สร้างเนื้อหาต่างๆครับ ที่มันมีเกิดขึ้นเรื่อยๆ อย่างเราเข้าไปดูแดชบอร์ดในแต่ละวันนี้เนาะครับ เพราะเราเช็คความสำเร็จของเราอยู่ในแดชบอร์ดครับ แต่มีเพื่อนบางคนเพื่อนครีเอเตอร์บางคนครับ ก็ได้บอกว่าผมไม่เคยเข้าไปดูในแดชบอร์ด อันนั้นมันก็เรื่องของคุณครับ มันเป็นสิทธิของแต่ละบุคคลครับ ที่เข้าไปดูในแดชบอร์ดของตัวเองได้ คนอื่นเข้าไปดูไม่ได้ครับ คุณจะไม่เข้าดูหรือไม่ดูมันก็แล้วแต่คุณ จริงไหมครับผมครับ นั่นแหละครับเพื่อน เมื่อเขาให้เช็คเราก็ต้องเช็คเนาะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เราเก็บกินรายได้เป็นเซนครับ เพื่อจะรวบรวมให้เป็น1ดอลลาร์หรือว่า1เหรียญครับ ช่วงนี้ก็พูดถึงในระยะนี้เนาะครับ เงินบาทก็อ่อนค่าลงครับผมครับ ก็ 32 บาทกว่าๆมั้งใช่ไหมครับ1ดอลลาร์นั้นครับผมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะครับ เพื่อนอะไรอะไรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดมืออาชีพที่เราทำอยู่ครับ เรายิ่งเข้าไปเช็คในแดชบอร์ดส่วนลึกของเราเท่าไหร่ เรายิ่งเห็นเรายิ่งรู้ว่าเราจะต้องทำอะไร เพราะเครื่องมือเขามีให้ครับอยู่ในแดชบอร์ดที่ซ่อนอยู่ข้างในเยอะแยะครับ แล้วแต่เราจะนำมาใช้หรือเปล่าแค่นั้นเนาะครับ ไม่ว่าเขาจะถามว่าเราจะตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี่ไหมครับ เราก็ต้องเข้าไปดูเอา เข้าไปดูในแดชบอร์ดครับ อยู่ในส่วนลึกๆนั่นแหละครับ คือเราต้องเรียนรู้กับระบบครับ เราทำงานในระบบเพื่อที่เราจะหารายได้จากระบบ เราก็ต้องเชื่อฟังระบบ ไม่ว่าเราจะลงโพสต์ลงคลิปครับ เราก็ต้องรู้จักเช็คครับ ถ้าเราไม่รู้จักเช็ค ถึงแม้ว่ายอดวิวเราเยอะ แต่เราไม่มีเหรียญขึ้น มันก็มีเหมือนกันครับ เพราะว่าครีเอเตอร์หลายคนคนก็เห็นครับ เพราะเราเป็นครีเอเตอร์อนาถาเนาะครับ เราไม่มี ทุนที่จะไปอัดฉีดให้กับ Facebook ครับ แต่เราก็ต้องทำ เพราะทุกอย่างที่เราทำมามันได้ผลมันเกิดผลครับ ถึงแม้ว่าแดชบอร์ดจะมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าดู ใช่ไหมครับ อย่างผมไปดูเมื่อคืนนี้ครับ ก็เพิ่มขึ้นมา แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าจะลดลงครับ แต่ผมก็จะตรึงไว้เพื่อไม่ให้มันแดงครับ ผมก็จะไป support ในฟีเจอร์นั้นๆครับผมครับ มันมีหลายฟีเจอร์ครับอยู่ใน Facebook ของเราครับ เนื้อหาต่างๆที่เราจะต้องเข้าไปสะสางครับไปทำอีกเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าเราจะไปเช็คในคลังภาพคลังวิดีโอของเราครับ เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบครับ ทางระบบเขาตรวจสอบทุกกระเบียดนิ้วครับผม อัลกอริทึมก็ประมวลผลได้ทุกเวลาครับ แล้ว AI เขาก็นำส่งเมื่อคลิปนั้นมีคุณภาพ หรือว่าเขาอาจจะไปเก็บไว้ในเซฟของเขาครับ แล้วเขาก็ปล่อยมาเป็นบางครั้งบางคราเพื่อที่ให้เพื่อนผู้รับชมได้รับชมครับ เมื่อคลิปนั้นดีมีคุณภาพครับ เพื่อที่จะต่อยอดในการสร้างรายได้กับเพื่อน Facebook ด้วยกันครับผมสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ